ชีพรองอะไรก็ว่าไป แต่นี่คืออาชีพหลัก
โอ้อาจารย์ก็พิจารณาจริงๆเยอะมากเลยเนาะ
โกหกเพื่อที่จะเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองเนี่ย เห็นไหม แล้วโกหกไม่ใช่ทำอยู่คนเดียวนะ เรียกแชร์กรรม ทำกันเป็น เป็นพรรคเป็นพวก เป็นทีม
เป็นกลุ่ม
อ่าใช่
เป็นกลุ่ม เพราะทำคนเดียวมันมีความเชื่อถือน้อย มันต้องทำกันเนี่ย
ล่อหลอกล่อหลอก
เออ สักแบบว่ากลุ่มหนึ่งสักห้าคนก็พอ พอได้เท่านั้นมาเท่านี้มาก็ไปแบ่งกันพอประมาณ ก็มีกินมีใช้ไปวันหนึ่งนะ ไปหาหรูหารากันเข้าไป หาหรูหารากันแค่ในเมืองมนุษย์เท่านั้นแหละ เดี๋ยวในในนรกก็ ว่ากันอีกทีหนึ่ง เออ ไปอยู่เป็นสัตว์นรก
พอพอไปตรงนั้นไม่รู้แล้วว่า
นะ
เขาไม่รู้ส่วนใหญ่ตรงนี้เขาจะ
อยู่เนาะ
คือ
พูดคำว่า
ใช่เขาไม่รู้ค่ะ
ชาติหน้าจะได้เกิดหรือเปล่าเป็นไรไม่รู้เขาจะมีคำพูด
อ่านะชาติหน้าจะได้เกิดหรือเปล่า
ในคำ
เนี้ย
ไม่รู้เนาะ
คำพูดส่วนมาก
ใช่
เออ
เป็น
แล้วเกิดเป็นอะไรก็ไม่รู้คือเขาไม่ได้มา
อย่างเงี้ยนะ อ่า ขอให้มีกินมีใช้ก่อนเถอะ
มาลึกซึ้งกับธรรมะไง
อย่างนี้นะ ขอให้มีกินมีมีใช้กันก่อน
ใช่ ใช่เอาปัจจุบัน
ใช่คำพูด
เอา
เขาก็
ติดปากเลย
ปัจจุบัน
นึกเขาก็
เอาตอน
อาจารย์
นึกถึงแบบคือเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
นี้ก่อนใช่ไหม ฮะ
ไอ้คำว่าปัจจุบันเอามาใช้ผิดไง
อ่า
อ่าคิดปัจจุบันใช่ไหม
ให้มีเรื่องปัจจุบันให้ดีที่สุดก่อน
ใช่
เออ
เอามาใช้ผิดแต่ปัจจุบันธรรมะ
แต่หารู้ไหมว่านี่แหละกำลังสะสมเสบียง เรียกสะสมเสบียงเป็นอกุศล
อากุศล
ปะทะ อกุศลกรรมบท ปะทะแปลว่าหนทางนะฮะ สะสมเสบียงของตัวเองเพื่อจะไปตามทางก็คือทางนี้เป็นทางที่ลงต่ำ ถ้าว่าเหวนี่แบบแบบโอ้โหไม่ต้องแบบว่าค่อยๆลงอะนะ แบบดิ่งลงเลยเหวอะนะ ก็ลงสู่อบายไง ง่ายมากเลยดิ่งลงเลย ฟึบ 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 อย่างเงี้ย แล้วลงกันเยอะด้วยนะ เออ
น่ากลัวมาก
ที่บอกลงกันเยอะเพราะว่าบริบทที่เห็นทุกวันนี้มันมีเยอะ ใช่ไหม เอ่อ บทที่เราเห็นนะ บท บทบาทของสิ่งมีชีวิตที่ทำอยู่ทุกวันนี้ ที่เขาเล่นละครชีวิตของเขาอะ และบทของเขาคือเขาต้องมีบทโกหก บทของเขาต้องได้รับบทโกหก บทส่อเสียด แล้วก็มีบทด่าด้วยนะ ด่านี่บางทีด่าอยากได้ของคนอื่นก็ได้ แล้วบางทีด่า ด่าจริงๆ ด่าไม่อยากได้อะไรของใครหรอก ด่าด้วยความเคยชิน ชินในการด่า เห็นไหม
เขาเขาฝึกมาในสันดานตัวเอง
อ้าว อันนี้ถามว่าในสันดานเนี่ยมันมีโลภะโทสะโมหะของเดิมอยู่ไหมล่ะ
มี
มันมีอยู่แล้ว มันเป็นอนุสัยกันอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า
แต่เพียงแต่ว่ามาเพิ่มเติมให้เขาไง เออ เพราะว่ามันยังไม่ล้นมั้ง ก็เลยเอามาให้มันเยอะๆหน่อย ต้องให้มันล้นๆหน่อย เพราะโลภะโทสะโมหะ มันยังล้นไม่พอก็เอาให้มันล้นๆ
ยังไม่เต็มแก้ว
เออ
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เออ นี่ถ้าหากว่า คนมีมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิมุ่งหมายถึงว่า มิจฉาแปลว่าผิดใช่ไหมคะ
ความเห็นผิด
ทิฏฐิแปลว่าความเห็น มันมีความเห็นผิดว่าทำอะไรให้ใครเดือดร้อนในเรื่องของการโกหกนะ หรือว่าทำให้คนแตกแยกกันมันเป็นเรื่องของความเดือดร้อนอย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่รู้เรื่องว่าคนอื่นลำบากกายลำบากใจนะเนี่ย ใช่ไหม เออ ไม่ได้คิดถึงคนอื่นไง เอาตัวเองเป็นหลัก เนี่ยก็บอกว่าหนึ่งปมอ่ะ มีปมที่ด้อย ต้องเอาปมด้อยเนี่ยกลายมาเป็นปมเด่นให้ตัวเองสร้างเรื่องขึ้นมา ให้เขาเชื่อฟังเนื้อความที่ตัวเองได้พูดออกไป ด้วยความมั่น มั่นหน้ามั่นโหนก มั่นหน้ามั่นใจ <laughs> มีโหนกด้วยนะ มั่นหน้ามั่นโหนก <laughs> มั่นหน้ามั่นใจ <laughs> เนี่ยค่ะ ไอ้นั่นในส่วนขององค์แห่งการทำให้คนแตกแยกกันนะ เรามาดูหน้าหนึ่งสามแปดนะ เดี๋ยวค่อยพักกันค่ะ มาหน้าหนึ่งสามแปด องค์แห่งปิสุณวาจาเนี่ยมีสี่อย่างก็คือ พินทิตาโพ ผู้ที่ถูกทำให้แตกแยกกันนะมีนะ นะคู่หนึ่งนะต้องสองคนขึ้นไปนะ
อินทิตาโป ค่ะ
อันนี้ต้องสองคนขึ้นไปเนี่ยจะต้องถูกทำให้แยก
อินทิ
อย่างที่สอง
ตาโป
เพ
เพทะปะ
ทะบุรักขาโร
ปุรคาโล
กันอันนี้มีความตั้งใจอ่ะนะ
มีเจตนา มีเจตนา
มีเจตนาทำให้เขาแตกกัน
ให้แตกกัน
นะ ปโยโค
ป โยโค
อันนี้วิริยะเจตสิกนะ
มีความ มีความเพียร
วิริยะเจตสิกเนี่ยมี มีการทำความเพียรให้เขาแตกกัน
ความเพียรให้แตกกัน แตกกัน
ดูสิคะว่าเขา เขาเพียรกี่ชวนะขณะจิตอะค่ะ วิถีหนึ่งมันการพูดโกหกส่อเสียดครั้งหนึ่งเนี่ย ชวนะเกิดเจ็ดขณะ เจ็ดขณะ เจ็ดขณะอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นความเพียรวิริยะเจตสิกประกอบกับโลภะโทสะตอนนั้นเนี่ยตลอดเวลาเลย เห็นไหม เพราะฉะนั้นชวนะเกิดเจ็ดขณะในวิถีจิตอะ แล้วมันกี่วิถีละฮะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยโกหกคนเท่าไหร่ วันหนึ่งส่อเสียดให้คนแตกแยกกันเท่าไหร่ ใช่ไหมคะ ในวันเดียวเองนะ เออ ไม่ได้พูดถึงเป็นอาทิตย์ เป็นเดือน เป็นปี ไม่ใช่นะ เอาวันเดียว ดูสะสมวันหนึ่งเนี่ย ทำความเพียรให้เขาแตกแยกกันนะ เยอะแค่ไหน นะ แล้วก็ตทัตถชานะนัง คนที่ฟังอยู่ทั้งหมดแล้วเรียกผู้ฟังทั้งหมดเนี่ย เขาเชื่อนะ อ่า เขาฟังเนื้อความนั้นแล้วเขาเชื่อด้วยนะ เขาต้องเชื่อ พอเขาเชื่อแล้วเนี่ย กลายเป็นแตกแยกกันสำเร็จ เห็นไหม อันนี้องค์นะ ถ้าครบองค์อย่างนี้แล้วเนี่ย นะ เขากำลังกรุยทางนะ กรุยนะ กรออุยอกรุยนะ กรุยทางไปสู่นรก
กรุยทาง
เปรต <laughs> สุรกายเดรัจฉาน <laughs> ไปตรงนี้ก่อน นะ แล้วกว่าจะกลับมาเป็นมนุษย์ นะ มากินข้าวเป็นเม็ดๆนะ มากินแกงนั่นแกงนี่ กินก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยนะ กว่าจะเกลือกลับขึ้นมาเป็นมนุษย์มากินของพวกนี้อีกเนี่ย <laughs> มันไม่ใช่ของง่ายๆแล้วล่ะนะ อ่า อันนี้ก็คือเรื่องของปิสุณวาจา นะ นี่ก็คือหนึ่งในมุสาวาท ต่อไปพรุสวาจาค่ะ นะพรุสวาจาหน้าหนึ่งสี่ศูนย์
มุส วาจา
ผรุสวาจาเนี่ยแปลว่าคำด่าเป็นความหยาบออกมาจากใจเห็นไหมโอ้ถ้าบอกว่าหยาบออกมาจากใจ โทสะมันเป็นโทสะที่เป็นโทสะหยาบนะโทสะเจตสิกเนี่ย ถ้าจะพูดอะไรออกมาเนี่ยโดยมากมันเป็นดุดันดุเดือดใช่ไหม อ่าดุดันดุเดือดดุร้ายโทสะนะ ดังนั้นจะมีแต่คำหยาบค่ะออกมา อันนี้ก็ เรียกว่าสามารถไป ฝึก นะวันวันหนึ่งเนี่ยนะอยู่คนเดียวฝึกด่าไว้ก่อนหน้ากระจก นะ <laughs> อยู่หน้ากระจกฝึกด่า
คงไม่มี
<laughs> ให้มันชำนาญไปเลยเพราะว่าจะไปรับจ้างด่า
คงคงไม่มีวาสนา
<laughs> รับ <laughs> เออเนี่ยมันอาชีพมันไม่ค่อยจะมีก็เลยไป มีอาชีพโดยการ <laughs> ฝึกหน้ากระจกก่อนบางทีก็ไปหาเพื่อนมาว่าเฮ้ยมาลองฟังหน่อยสิว่าถ้าด่าแบบนี้มันเจ็บแสบไหมเออถ้าด่าแบบนี้มันเจ็บใจแสบใจไหมนะมันทำให้คนต้องแบบสูญเสียไหมต้องตายไหมลองลองฟังมามาฟังก่อนอะไรเงี้ยนะเออไปหาเพื่อนมาฟังด่า ฝึกด่าจนเกิดมีอาชีพขึ้นมาเห็นไหมฮะ ก็เลยไปจ้างด่านะอันนี้มีเหมือนกัน <laughs> ดูนะ บางคนไม่ต้องรับจ้างด่าเนี่ยนะด่าซะจนเคยชินเลยนะอันนี้ฝึกเองนะโดยมีอะไรฮะมีบุคคลผู้ที่จะต้องถูกด่าเนี่ยเห็นไหมว่าหน้าหนึ่งสี่หนึ่งเนี่ยเป็นองค์แห่งการ ที่จะต้องผิดนะผิดศีลข้อด่าผรุสวาจา
โกโป โก
โกโปมีความโกรธนี่โทสะเจตสิกเลยนะ
ความมีความโกรธ
อ่าโทสะเจตสิกอยู่ในโทสะมรุจิตสองนะอ่าแต่ถ้าตัวเองตัวเองโกรธเองเป็นอสังขาริเนี่ยโกรธโกรธแรงมากแต่บางคนเนี่ยโกรธโดยการที่คนอื่นชวนให้โกรธนะ
ไม่ใช่โทสะ ผู้ถูกด่า
แต่การชวนให้โกรธนี่ไม่ใช่ว่าคุณรัฐโกรธสิคุณรัฐโกรธสิคุณปุณโกรธเลยโกรธเลยอย่างเงี้ยนะไม่ใช่นะ <laughs> มันต้องมีวิธีการบอกว่าเออเนี่ยคนนั้นเป็นอย่างนั้นน่ะเนี่ยมาเล่าเรื่องคนนั้นให้ฟัง
กด
ให้ไปโกรธไปเกลียดเขาอย่างเงี้ยนะเออโทสะเจตสิกอยู่ในโทสะมรจิตสอง อุปกัตโถ มีผู้ถูกด่าเห็นไหมสังเกตให้ดีนะไม่ไรว่าอยู่บ้าน <laughs> อยู่ในห้องตัวเองแล้วก็ด่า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 
ได้ บ้า ได้
คนอื่นไม่รู้เรื่องอะนะเจ็บแสบอยู่คนเดียวในห้องนั่นแหละนะขังตัวเองแล้วก็ด่าคนนั้นด่าคนนี้ <laughs> นะมันต้องมีผู้ถูกด่าด้วยเฉพาะหน้าด้วยนะ
ค่ะ
เออ ไม่ว่าจะด่าเฉพาะหน้ากันตอนนี้เป็นปัจจุบันรูปารมณ์นะ <laughs> ปัจจุบันสัทธารมณ์เสียงด่า นะ มันก็ต้องแบบว่าใช้ถามว่าใช้ไม้ด่าได้ไหม ใช้ไม้ด่าได้ไหมฮะ จับไม้ขึ้นมาสิใช่ไหม อ๋อ โหนี่ยิ่งแบบ <laughs> ดัง ดังเตลิดเปิดเปิงเลยนะ ผู้ถูกด่ามีนะ แล้วก็อโกสนากล่าววาจาด่า อันนี้เป็นวจีวิญญัตละนะ
ละ
เออ วจีวิญญัตออกมาเป็นวจีทวาร เป็นวจีกรรมนะ เออ ครบองค์ค่ะ ครบองค์แห่งการด่า ก็คือหนึ่งโทสะเจตสิกต้องฝังอยู่ในขันธสันดานละ เป็นอนุสัย เป็นโทสานุสัย พยาปาทานุสัย เป็นอนุสัย แล้วก็มีเหตุปัจจัยให้โทสะเนี่ยนะ ฝึกด่าได้ตลอดเวลาเลย ในวันวันหนึ่งอย่างที่บอกนั่นแหละ ฝึกพูดเอาไว้ คำไหนที่มันเป็นคำเจ็บ คำแสบๆ เจ็บใจแสบใจนะคะ ทำให้เขาแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับ เฉาตายไปเลยนะ อันนี้เอามาคำพูดพวกนี้ต้องไปสรรหาด้วยนะ เออ ต้องไปสรรหา ต้องไปแต่งนะ แต่งคำพูดเองใหม่ก็ได้ ให้เขาแบบ แบบอยู่ อยู่กับที่ไม่ได้อะ ด่าจนเขาไม่มีที่จะยืนนะ เอาง่ายๆ <laughs> ไม่มีที่จะอยู่เลยนะ ไม่มีแผ่นดินจะอยู่เลยด่าเขาอะนะ มีผู้ถูกด่า กล่าววาจาด่า อันนี้มีอารมณ์ผู้ถูกด่าก็คือรูปารมณ์นะ โดยมากก็จะเป็นรูปารมณ์ เพราะว่าเป็นสิ่งมีชีวิตด้วยนะคะ ผู้ถูกด่าเนี่ย เอ่อ ไปด่าโต๊ะ ด่าต้นไม้เนี่ย ไม่เป็นผลนะคะเออ
มีชีวิต
ต้องเป็นสิ่งมีชีวิตนะ
สิ่งมีชีวิตเราต้องตอบได้
เดินเดินสะดุด เอ่อ เดินสะดุดโต๊ะ
ผู้ถูกด่าต้องเป็นสิ่งมีชีวิต
เดี๋ยวคุณลุกดีๆนะ คุณ คุณปุ่น เดี๋ยวคุณสะดุดโต๊ะเก้าอี้ไปด่าโต๊ะเก้าอี้ไม่ได้นะ
ต้อง
<laughs> คุณรัฐก็เหมือนกันนั่งให้ดีนะ
ไม่
ตกจากโต๊ะตักตกจากเก้าอี้ไปด่าโต๊ะเก้าอี้ไม่ได้นะ <laughs> ผู้ถูกด่าก็คือต้องเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ
แต่เวลาด่าด่าโต๊ะด่าเก้าอี้เพื่อชิ่งให้โดนคนนี่ก็ถือว่าด่าคนใช่ไหม
<laughs> ด่าคน <laughs> ถ้าชิงเหมือนลูกสนุกอะนะ <laughs> ชิงเหมือนลูกสนุกอะตีแก๊กเข้าไปนะ เออ
ซับซ้อนคนเราซับซ้อน
เออ <laughs> อันนี้ไงสังขารขันธ์ปรุงแต่งจังเลยอะนะ เออ ด่า ด่าโต๊ะเก้าอี้แต่ว่า
ชิ่งให้ไป
โดนคนนั้นแหละ ตั้งใจมากเลยจะให้คนนั้นมันโดน <laughs> เออ นะ นะ นี่เราจำคำแบบว่าองค์แห่งการด่า ถ้าครบองค์นี้ก็เรียกว่าองค์กรรมบทครบนะคะ อันนี้เท่ากับว่ากลุยทางปูทางให้ตัวเองลงนรกนะคะ
อันนี้ สามสามสามอย่าง
อ่า ปูทางให้ตัวเองลงนรกนะ ถ้าครบสามองค์เนี่ยค่ะ นะคะ ตรงกันข้ามก็เป็นอโทสะนะ อโทสะก็คือตัวเมตตาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ถ้าโทสะเกิดขึ้นมาเนี่ย ถ้าสะสมมากๆความเมตตาเกิดยาก หน้าตาของผู้นั้นเนี่ยจะกระดำกระด่างนะฮะ หน้าตาของบุคคลผู้มีโทสะจิตเนี่ย เพราะโทสะนี่มันทำให้เลือดเลือดเป็นสีที่แบบเข้มข้นนะ
อาจารย์ถ้าถ้า
ฮะ
ถ้าถ้าคนกลุ่มนี้ค่ะอาจารย์
ถ้าคนกลุ่มนี้ทำไมคะ
เขา ถ้าเขา ถ้าเป็นกรรมฐานอันนี้รัดนอกเรื่องนะถ้าเป็นกรรมฐานจะกรรมฐานอันไหนอะ
อ๋อ ถ้าพูดถึงว่า
ถ้า
โทสะถ้าจะเอาโทสะมาเป็นอารมณ์กรรมฐานเหรอคะ <laughs>
จะดับ ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่อาจารย์แล้วย้ำไม่ถ้าคนกลุ่มเนี้ยเขาแบบว่า
เออ อ๋อ ถ้าอีกกลุ่มหนึ่ง
อ่าใช่
อย่าง อย่างถ้าคนกลุ่มที่ฝึกจิต ฝึกภาวนาจิต
ค่ะ
ใช่ถ้าเขามีโทสะอ่าใช่ใช่
ทำให้จิตเจริญอ่ะนะ เอ่อ ทำให้สมาธิ ทำให้ปัญญาเกิดเนี่ย ก็ต้องเอาโทสะเนี่ยมาเป็นฐาน เพราะว่าโทสะนี่เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน
หมายถึงคนที่มีโทสะอยู่
อ่า
ใช่ใช่
แล้ว
ก็คืออย่างอย่างพวกเรา
ควรจะทำกรรมฐานยังไง
อย่างพวกเราเนี่ย อย่างพวกเราท่านทั้งหลายเนี่ย
ค่ะอ่า
ถ้านี่อาจารย์ยกตัวอย่างว่า ถ้าพวกท่านทั้งหลายเนี่ย กำลังฝึกจิตกันอยู่อย่างเงี้ยนะ
ค่ะอาจารย์
โดยการใช้สติปัฏฐานสี่ ก็คือเอาตัวเรา เอารูป เอานามเราเนี่ยเป็นอารมณ์ใช่ไหม อันนี้มันก็คือหนึ่งในอารมณ์ไง โทสะเนี่ย โทสะเจตสิก หรือว่าความรู้สึกโกรธเนี่ย มันเป็นธรรมารมณ์ นะ มันเป็นธรรมารมณ์ แล้วมันเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน มันเป็นอีกฐานหนึ่งที่ต้องไปกำหนดรู้หรือระลึกรู้เขานะ ต้องมีสติระลึกรู้เขา พอเขามีความรู้สึกโกรธขึ้นมาก็นิ่งเงียบๆอ่ะ คือ คือเหมือนกับว่าฉันกำลังดูละครอยู่อ่ะ อย่างเงี้ย เพราะเหมือนเขาเป็นตัวละครไง พอผุดขึ้นมาก็รู้ ผุดขึ้นมาก็รู้ ก็คือไม่ต้องไปล้อตามตัวละคร ถ้าล้อไปตามตัวละครเนี่ยมันก็แบบว่าผสม
ก็หลง
แล้ว
ไป
ไปใช่
ก็ตามเขาไป
ผสมไปแล้วก็เป็นไปตามนั้นเลย ก็ไม่ใช่เรื่องฝึกจิตที่ดีแล้วล่ะนั่นฝึกไม่ดีละ
ค่ะ
<laughs> เป็นการฝึกไม่ดีละนะ ดังนั้นอันนี้สามารถเป็นอารมณ์กรรมฐานได้ เรียกเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน
เราตามกับสิ่งที่เขา
เข้าใจใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากว่าบุคคลที่ทำสมาธิอย่างเดียวเนี่ย ไม่เอามาเป็นฐานในการทำให้สติปัญญาเกิดอะนะ อันนี้ก็ทำให้แบบข่มไง โกรธมาแล้วก็ข่ม โกรธมาข่ม โกรธมาข่มอย่างเงี้ยนะ ข่ม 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 ข่มไว้ ข่มไว้มากๆนะ โทสะนี่มันพอถูกข่มนะ อย่าคิดว่ามันไม่มีนะ มันมีนะ ถ้าได้เหตุปัจจัยมา มันกระเด้งดึงเลยนะ พอดึงขึ้นมาเนี่ย กลายเป็นว่ากลายเป็นคนที่โกรธน้อย กลายเป็นโกรธแบบมหาศาลเลยนะ กลายเป็น เป็นโกรธครองโลกเลยนะคุณนะ คุณเนี่ย คุณจะ คุณจะใหญ่ยิ่งกว่าโลกใบนั้นอีกนะ <laughs> คนอื่นตัวเล็กหมดเลย <laughs> ถ้าข่มเอาไว้นะ แต่ถ้ามารู้ความจริงเขาเนี่ย คือมันจบตอนที่รู้ความจริงไง เอ่อ ค่อยๆฝึกสติไประลึกรู้เขาไป ระลึกรู้เขาไป เขาก็จะกลายเป็นอารมณ์ที่ถูกรู้ไปเลย เขากลายเป็นธรรมารมณ์ไป เพราะว่าอารมณ์มันมีหกใช่ไหมคะ จำได้ไหม
ค่ะ
รูปาสัทธาคันธารสาโผฏฐัพพะเนี่ยมันเป็นปัญจารมณ์
ค่ะ
ปัญจารมณ์นี้เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายก็ตามทวารนั้นๆใช่ไหม
สิ่ง
ส่วนธรรมารมณ์ก็คือมีจิตแปดสิบเก้า เจตสิกห้าสิบสองเนี่ยเขาอยู่ในเจตสิกใช่ไหม
สอง ค่ะ
โทสะเจตสิก นะ แต่เขาไปอยู่ในโทสะมูลจิตสองก็คือจิตแปดสิบเก้าไง เข้าใจเนาะ เขาเป็นธรรมารมณ์ เขาเป็นสิ่งที่ถูกรู้ได้ แต่ถามว่าเขาถูกเขาเป็นผู้รู้ได้ไหมรู้ได้ แต่เขาก็ถูกรู้ได้ เข้าใจใช่ไหมคะ รู้ผู้อื่นก็ได้ ถูกรู้ก็ได้ เออเนี่ยอ่ะโอ้ถามเนี่ยนะพลิกพลิกโลกเลยนะเนี่ยนะ <laughs> พลิกโลกความคิดของตัวเองเนี่ย
ไม่ใช่อาจารย์คือรัฐแบบ รัฐอยากรู้เพราะว่าบางทีเรา
อืม โอเค เดี๋ยวไปเรียนเรื่องตรงนั้นมันก็จะง่ายขึ้นเดี๋ยวเราเรียนเรื่องของบาปก่อนเราต้องรู้ว่าบาปมันเป็นยังไง เราถึงจะละบาปได้ถูกไหม ถ้าเราไม่รู้จักบาปเนี่ยเราไม่เคยคบหาสมาคมรู้ว่าเธอเป็นอะไรอะทำไมเธอเป็นอย่างนี้
ค่ะ
<laughs> เราก็ละเขาไม่เป็นนะเพราะเขาก็เป็นหนึ่งในอารมณ์ที่ต้องถูกละนะถูกไหม อืมเรียนรู้เขา แต่ว่าอย่าไปทำตามเขาแค่นั้นแหละ <laughs> ใช่ไหม <laughs> อ้าวต่อไป
หยาบนี่ก็มันก็อยู่ในศีลข้อข้อข้อสี่ด้วยใช่ไหมครับอยู่ไหม
ค่ะ อะไรนะคะ
พูดคำหยาบอยู่ในศีลข้อสี่ด้วยไหมฮะ
อ่าหนึ่งในสี่ใช่ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยศีลมีห้าข้อนะ
หนึ่งในสี่ใช่ไหม ครับ
อ่าฆ่านะหนึ่งฆ่าสัตว์ใช่ไหมแล้วเขาเรียกว่าศีลศีลเนี่ยงดเว้นจากการฆ่า
ค่ะ รักสัตว์ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์
งดเว้นจากการลักใช่ไหมงดเว้นจากการประพฤติผิดประเวณีต้องมีคู่ของตัวเองอย่างนี้เนาะแล้ว
กา การ ในนี้ แล้วก็มุสา
ได้
เว้นจากการโกหก นี่ข้อสี่นะคะหัวหน้าข้อสี่เนี่ยมันมีโกหกด่าส่อเสียดเพ้อเจ้อใช่ไหมแต่เอามาข้อเดียว
ครับ อ๋อเสียด ครับ
เอาแค่โกหกมา ส่วน
ใช่
ส่วนปิสุณวาจาผรุสวาจาสัมภปลาปะนั่นน่ะเอาไปอีกที่หนึ่งเอาไปพูดอีกแบบหนึ่ง
สว่า
อ๋อ
นะ คือศีลข้อสี่เนี่ยเอาเฉพาะเอาเฉพาะตัวโกหก
โกหก
โกหก
มุสาวาท
ครับครับ
นะเอาเอาอันเดียวนะ
อ๋อ
สี่นั่นนะเอาอันเดียวแต่ถ้าพูดถึงอกุศลกรรมบทตรงนี้เนี่ย
อ๋อ อืม
หมายถึงทั้งหมดเลยสี่อย่างเลย
อืม
ดีค่ะที่ถาม ต่อไปเป็นปรุสวาทใช่ไหมปรุสวาทนี่ที่พูดตะกี้นี่ยัง